สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ถักผมเปียใส่หมวกใส่เสื้ออันเนี้ย รู้ใช่ไหมคะว่าฝนจะไปไหน ไป ไปสำรวจป่าน้ำกันค่ะ ฝนตก และแดดร้อน เห็ดคือสิออกแล้วพี่น้อง ไปไปลุ้นกันนะคะว่าฝนจะได้เห็ดไหม ไปกันเลยค่ะ ว้าวทุกคน เห็ดผึ้งดอกแรกของปี ผึ้งหวาน เนี่ยค่ะ โอ้โห คนดีใจ เพิ่งเห็นดอกเดียว มาสำรวจป่านะคะ ดีใจมาก ดอกใหญ่มาก โดนฝน โดนฝน นี่ค่ะ โอ้ย ดอกแรกของปี สองพันยี่สิบห้า จะได้ดอกเดียวนี่บ่ฮึ อ้าว ตรงนี้มีหนอน โอเค ได้แค่นี้ก็โอเค เนี่ยค่ะ อ่า เห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอก เห็ดผึ้งขาลายปี อ่า สองพันยี่สิบห้า เจอสองสามดอกทุกคนแต่แก่แล้วค่ะ นี่ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ สวยๆอ่อนๆเลยค่ะ นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ เจออีกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆ ทุกคนมันเห็นเหลืองๆใช่หรือเปล่าไม่รู้ มาดูสิ อ๋อใช่ทุกคน นี่ อุ๊ย ปกติไอ้ดอกอันนี้ไหมเห็ดอันนี้เขาจะออกเป็นหมู่คณะเด้ เนี่ยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวต้องหาดู เผื่อเขามีเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วหนึ่งอีกหนึ่งดอก อ้ายยุง เดี๋ยวเดี๋ยว ouch นี่ทุกคน เอ้ย อันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจมาหานะ นี่นี่นี่ อุ้ยกำลังสวยเลย ฝนแค่เห็นว่าฝนมันหยุดตกอ่ะ ก็เลยลองมาดู ได้สองดอก เฮ้ย เดี๋ยวหาดูอีก รกมากทุกคน เนี่ยค่ะ อุ้ยดีใจ ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวไปหาเพิ่มอีก อันนี้เห็ดอะไร อ๋อ เห็ดม้า จริงๆก็กินได้ อ่ะอ่ะ นี่ กินได้ เจออีกหนึ่งดอก อืม แค่นี้แหละทุกคน ดูแล้ว สรุปเห็ดที่ฝนไป สำรวจป่าเนาะ สำรวจป่าค่ะ ไปเมื่อวานเนี่ยค่ะ แล้วก็มา แล้วก็ไปเฮ็ดธุระนู่นนี่นั่น แล้วก็ลืม แล้วก็เข้าตู้เย็นเว้น ก็เนี่ยค่ะ ได้มา ผึ้งหวานหนึ่งดอก ผึ้งขาลาย ประมาณสามดอกที่กินได้นะ ดอกนี้เฒ่าแล้วสิเอาไป สิเอาไปโยนในใส่ในแปลงผักค่ะ เนี่ยค่ะ ได้สามดอก จุ่มๆอยู่ เดี๋ยวจะแกง เดี๋ยวจะแกงกิน แล้วก็ดอกเห็ดผึ้งอ่าเนย สองดอกค่ะ แล้วก็เห็ดม้า ได้แค่นี้แหละทุกคน ไปเบิดมือย่างทั่วทีบได้นะที่ที่เห็นเนี่ย เออ ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าไอ้ ปีเนี่ยค่ะ ปีนี้ทางทาง alaska อากาศร้อนร้อนค่ะ เมืองแฟร์แบงค์ค่ะ แบบประมาณมื้อนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบสององศาค่ะ ฝนบ่ตกเลยทุกคน คืออาทิตย์ที่แล้วตกประมาณสามมื้อแล้วก็หยุดมาเลย คือแบบปกติไอ้เดือนมิถุนาเนาะ มิถุนานี่จะเป็นเดือนที่ฝนตก ตกหลายอ่ะ แต่ก็บ่ค่อยตกเลย มากกรกฎาเนี่ยก็บ่ค่อยตกค่ะ ได้แค่ที่ฝนรู้สึกว่าสามมื้อแค่นั้นแหละ มื้อนี้ก็ร้อน แล้วก็ไฟป่านี่ก็เขาเจ้ายังดับอยู่ได้ทุกคน ถ้าสังเกตดีๆนี่ก็ยังสิมีข้างนอกนี่ก็สิมีความมีหมอกมีควันอยู่ค่ะ ก็คือเขาก็ทำงานนั่นแหละ เพราะว่าไอออกไปข้างนอกเห็นเห็นไอเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ตักน้ำค่ะ ไปดับไฟป่า ก็เลยมาบอกว่าบ่รู้นะทุกคนปีนี้อาจจะไม่ อาจจะบ่ได้เห็นคลิปเก็บเห็ดหลายนะ เพราะว่ายังร้อนอยู่เลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันก็จะมีแต่คลิปไอ้นี่เด้อทุกคนในคลิปอยู่บ้าน <laughs> ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย